สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักหน่วยบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2564 นะคะถ้าคลิปก่อนๆนั้นพูดผิดพลาดไปที่ว่าออกวันที่2กุมภาพันธ์นั้นต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ได้เลื่อนแต่อย่างใดนะคะอาจจะพูดผิดพลาดไปนะคะวันที่1กุมภาพันธ์64นะคะก็รัฐบาลยังไม่เลื่อนนะคะสำหรับสูตรนี้ของเรานี่ก็ต้องยอมรับนะคะงวดวันที่17มกราคม ที่ผ่านมานะคะ หลักหน่วยไม่เข้าเลยสำหรับหลักหน่วยบนนะคะสำหรับสูตร2สูตรนี้ในคลิปนี้เราจะเป็นสูตรใหม่ที่จะได้นำเสนอท่านผู้ชมให้ดูไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะชอบหรือไม่ชอบขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันไม่การันตี 100% นะคะสำหรับสูตรก็อาจจะ แต่ละสูตรเลขเด่นอาจจะเยอะหน่อยนะคะอาจจะเยอะหน่อยก็ขอให้ ลองพิจารณาดูค่ะว่าความน่าจะเป็นจะเป็นแบบไหนนะคะสูตรแรกสูตรนี้ที่จะนำเสนอนะคะ สูตรนี้ก็เดินค่อนข้างดีนะคะเข้ามาแล้ว16งวดรวดยังไม่เคยหลุดถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะ เด่นอยู่6ตัวนะคะเลขเด่นอาจจะเยอะนะคะเยอะจริงๆ6ตัวนี้ก็ถือว่า 60% นะคะ 60% ก็เยอะพอสมควรนะคะเหลือเพียงแค่4ตัวเท่านั้นที่มันไม่มีนะคะสูตรนี้เข้ามา16งวดแล้วสูตรที่2นี้เข้ามา19งวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมนะ ก็เราไปลุ้นกันนะคะว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมค่ะก็สำหรับ สูตรนี้นะคะสูตรนี้19งวดนะคะแล้วก็จะมีสูตรที่3มาเพื่อที่จะมาตัดกับสูตร2สูตรนี้เพราะ2สูตรนี้นะคะเรามีเลขเด่นสูตรละ6ตัวนะคะเมื่อเรามาชนกันมันก็ยังเหลือหลายตัวอยู่นะคะมันก็ยังเหลือหลายตัวอยู่แต่ถ้าเราคัดลงให้น้อยตัวลงด้วยการนำอีกสูตรหนึ่งมาตัดสูตรนี้ มันก็เข้ามาแล้ว9งวดนะคะสูตรนี้มันเข้ามาแล้ว9งวดเดี๋ยวจะนำเสนอวิธีให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อพิจารณาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับสูตรของเราดูสูตรแรกก่อนนะคะสูตรแรกก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะที่จะนำตัวเลขมา หามาคำนวณหาเลขเด่นนะคะตัวเลขของเราก็คือใช้หลัก แสนนะคะหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ หลักแสนคือ8นะคะหลักหน่วยล่างคือ9ก็จะได้8บวก9นะคะ ได้เท่ากับ17เราเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ7เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่4นะคะ7บวก4ได้11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1นะคะเลขเด่นตัวที่3นั้นบวกค่าคงที่1ก็เป็น 2 เลขเด่นตัวที่ 4 บวกค่าคงที่ 1 เป็น 3 ส่วนเลขเด่นตัวที่ 5 บวกค่าคงที่ 2 เป็น 5 เลขเด่นตัวที่ 6 บวกค่าคงที่ 1 เป็น 6 เราก็จะได้เลขเด่นอยู่ 6 ตัวก็คือ 7 1 2 3 5 และ 6 คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนนะคะ เลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ 17 มกราคมนี่คือสูตรแรก สูตรที่เดินดีมาก 16 งวดรวดนะคะ ต่อไปดูสูตรที่ 2 เลยนะคะ สูตรที่ 2 ของเราก็ง่ายอีกเหมือนกันนะคะ สูตรที่ 2 ใช้ หลักร้อยของ 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกด้วยหลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 3 และก็บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 4 นะคะ หลักร้อยคือ 8 หลัก 10 ครั้งที่ 3 คือ 2 บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 4 ก็คือ 1 นะคะ8บวก2บวก1ได้เท่ากับ 11 เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 1 เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ สูตรนี้ก็เลขเด่น 6 ตัวเหมือนกันนะคะ ส่วนเลขเด่นตัวที่ 2 นั้นบวกค่าคงที่ 2 ได้เท่ากับ 3 เลขเด่นตัวที่ 3 บวกค่าคงที่ 1 ได้ 4 เลขเด่นตัวที่ 4 บวกค่าคงที่ 1 ได้ 5 เลขเด่นตัวที่ 5 บวกค่าคงที่ 2 ได้ 7 เลขเด่นตัวที่ 6 บวกค่าคงที่ 1 ได้ 8 เราก็จะได้ 1 3 4 5 7 8 คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่ 17 มกราคม อันนี้เป็นสูตรที่ 2 พอไปดูสูตรที่ 3 นะคะเราดูถ้า2สูตรนี้นะคะ ถ้าเราดูเพียงแค่ 2 สูตรนี้มีทั้งหมด 6 ตัว แต่ละสูตรมีทั้งหมด 6 ตัว ปรากฏว่าตัวที่ชนกันมี 7 ก็ชน 1 ก็ชน 3 ก็ชน 5 ก็ชน ก็ 7 3 1 5 เป็น 4 ตัว มีเลขเด่นชนกันอยู่ 4 ตัวนะคะ มันเยอะเราเอาสูตรอื่นมาตัดโดยดูสูตรที่ 3 ต่อเลยนะคะ สูตรที่ 3 ของเรานี่ก็ง่ายมาก สูตรนี้ง่ายมาก เราใช้เพียงแค่หลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 4 นะคะ หลักหน่วยของ 3 ตัวที่ครั้งที่ 4 ก็คือ 1 นี้นะคะ นี่คือหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 4 นะคะ 1 บวกค่าคงที่ 7 อันนี้จะบวกทุกงวดนะคะ ก็คือเป็นสูตรของมันนะคะ1บวก7ได้เท่ากับ 8 เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ ทีนี้หาเลขเด่นตัวที่ 2 เราจะบวกค่าคงที่ 2 ก็ได้เท่ากับ 10 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 0 ค่ะ ต่อไปดูเลขเด่นตัวที่ 3 นะคะ เลขเด่นตัวที่ 3 บวกค่าคงที่ 2 ได้เท่ากับ 2 ส่วนเลขเด่นตัวที่4นะคะสูตรนี้มีเลขเด่น4ตัวนะคะ เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่3นะคะ2บวก3ได้เท่ากับ5เราก็จะได้เลขเด่นมา4ตัวแล้วนะคะก็คือ8 0 2และ5เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่17มกราคมที่3นะคะก็ พอมาดูแล้ว2สูตรนี้ชนกันที่4ตัวนะคะก็คือ1 3 5 7ค่ะ1 3 5 7เมื่อเรามาตัดด้วยสูตรนี้นะคะ เมื่อเรามาตัดด้วยสูตรนี้มันเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือ5มันเหลือเพียงแค่ตัวเดียวก็คือ5นะคะ พอไปดูแล้วผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ395นะคะ395ซึ่งหลักหน่วยก็คือ5นะคะหลักหน่วยก็คือ5ตัวนี้นะคะ ก็ปรากฏว่า มันก็ เข้าจริงนะคะก็เข้าจริงสำหรับ3สูตรนี้นะคะ3สูตรนี้ก็เข้าจริง ค่ะก็ ถ้าทั้ง3สูตรนี้ยังเดินดีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะก็จะเหลือเลข ให้ตัดลงมาเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวสูตรที่4เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรสูตรที่4มันเพิ่งเข้ามาเพียงแค่6งวดเองก็เลยไม่ได้นำเสนอวิธีให้ท่านผู้ชมได้ดูเดี๋ยวดูตอนท้ายๆนะคะว่ามันจะตัดกันได้อย่างไรนะคะ ต่อไปดูงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะคะ1กุมภาพันธ์64จะเหลือตัวไหนนะคะเลขเด่นของเราจะมีตัวไหนเป็นตัวเด่นนะคะ สูตรแรกนะคะก็ใช้หลักแสนนะคะหลักแสนก็คือ3บวกด้วยหลักหน่วยล่างก็คือ5นะคะ3บวก5ได้เท่ากับ8ค่ะเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่4ก็เป็น12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1ก็ เป็น3ส่วนเลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่1ก็เป็น4เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่2เป็น6เลขเด่นตัวที่6บวกค่าคงที่1เป็น7ก็จะได้8 2 3 4 6 7คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์64สูตรแรกนะคะสูตรนี้เดินเข้ามา16งวดแล้วนะคะต่อไปสูตรที่2สูตรที่มันเข้ามาแล้ว19งวดถ้าเข้าวันที่1กุมภาพันธ์ก็จะเป็นงวดที่20แล้วนะคะ สูตรของเราก็ใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2ก็คือ3 บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่3ก็คือ7แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4ก็คือ6นะคะ3บวก7บวก6ได้เท่ากับ16เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ6เป็นเลขเด่นตัวแรก ส่วนเลขเด่นตัวที่2บวกค่าของที่2ได้เท่ากับ8เลขเด่นตัวที่3เราจะบวกค่าคงที่1ได้เท่ากับ9เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่1ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0นะคะ เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่2ก็คือ2เลขเด่นตัวที่6บวกค่าคงที่อีก1ก็คือ3เราก็จะได้เลขเด่นมาแล้วก็คือ6 8 9 0 2และ3 6 8 9 0 2 3คือเลขเด่นของหลักหน่วยบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์64นะคะงวดวันที่1กุมภาพันธ์64นี้ มีเลขเด่นครบแล้วนะคะ2สูตรเมื่อเราดูเพียงแค่2สูตรนะคะถ้าเราดูเพียงแค่2สูตรเท่านั้นตัวที่ชนกันก็คือมี8ชน มี2ชนมี3ชน มี6ชน8 2 3 6ชนกันอยู่4ตัวนะคะ8 2 3 6ชนกัน อยู่4ตัว ทีนี้เรา ก็มันเยอะนะคะมันเยอะเราจะลงทุนเยอะไปหน่อย เราต้อง ไปหาตัวที่มาตัดก็ดูสูตรที่3ต่อนะคะสูตรที่3เราใช้ หลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4นะคะหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4ก็คือ6นะคะแล้วก็บวกค่าคงที่7 6บวก7ได้เท่ากับ13นะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่2ได้เท่ากับ5เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่2ได้เท่ากับ7เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่3ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0ก็จะได้3570คือเลขเด่นของหลักหน่วยบน งวดวันที่1กุมภาพันธ์64นะคะ สูตรที่3แล้วเมื่อเราเอาทั้ง3สูตรมาชนกันทีนี้เอาทั้ง3สูตรมาชนกัน มันก็จะเหลือตัวเดียวอีกเหมือนเดิมนะคะมันก็จะเหลือตัวเดียวอีกเหมือนเดิม ก็คือ ตัวที่ชนนะคะตัวที่ชน ก็คือมีเพียงแค่3ตัวเดียวที่ชนกัน ครบ3สูตรนะคะมี3ตัวเดียว เน้นๆนะคะถ้าทั้ง3สูตรนี้เข้าถ้าทั้ง3สูตรนี้เดินต่อได้นะคะ ก็จะเป็น3นะคะในหลักหน่วยบน เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะชอบเลข3หรือไม่นะคะ3ตัวนี้นะคะที่มันชนกันครบทั้ง3สูตรนะคะแล้วทีนี้ตัวที่มันชนกัน2สูตรล่ะมีตัวไหนบ้างนะคะตัวที่ชนกัน2สูตรก็คือ มี8ถ้าไม่ชอบ3นะคะก็จะมีตัวรองก็คือ8นะคะ แล้วก็2แล้วก็6 7 0จะมีอีก5ตัว ที่มันชนกัน2สูตรนะคะจะมีอีก5ตัวก็คือ8 2 6 7 0นะคะถ้าไม่ชอบเลข3นะคะก็ลองดูนะคะทีนี้ เพื่อที่จะดูความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่า3มันน่าจะมาไหมเพราะมันเพียงแค่3สูตรเท่านั้นนะคะก็ดูสูตรที่4นะคะสูตรที่4สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เข้ามา6งวดนะคะเราเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน63เราใช้ หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะคะบวกด้วยหลัก10ของ3ตัว ครั้งที่4นะคะ10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวก10ของ3ตัวครั้งที่4ก็คือ8บวก4ได้เท่ากับ12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2ตัวนี้นะคะเป็นเลข1ตัวแรกหลังจากนั้นบวกไปที่ละ1อีก3ครั้งนะคะก็เป็น2 3 4 5ปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ404หลักหน่วยก็คือ4นะคะ งวดนี้ก็ถูกเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็เข้ามา6งวดแล้วนะคะ6งวดก็ล่าสุดของวันที่17มกราคมได้5 6 7 8มันก็เข้านะคะ และวันที่1กุมภาพันธ์ได้1 2 3 4มันจะเข้าไหมนะคะเมื่อเรามาเทียบกับสูตร3สูตรนี้ปรากฏว่า ก็เป็น3ตัวนี้นะคะที่มาชนกับเขาอีกเหมือนเดิมนะคะก็เหมือนกับว่าเป็น3มา4สูตรนะคะ3มาครบทั้ง4สูตรนะคะรองลงมาที่มันชนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ2นะคะ ก็จะเป็น2ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ มัน ถ้า3ไม่มาโอกาสและความน่าจะเป็นก็คือ2นะคะ2เป็นตัวรองลงมาว่า โอกาสที่จะมาในหลักหน่วยบนนะคะหรือถ้าไม่มา3 2ตัวนี้ก็อาจจะ เพื่อนๆอาจจะชอบ 6 ชอบ0นะคะบางท่านชอบ0หรือชอบ6หรือชอบ7ชอบ8ก็แล้วแต่นะคะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถบอกได้ว่าตัวไหนจะมาตัวไหนจะไม่มานะคะแต่นี้ให้เป็นดูไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะดูสูตรแรกนี้นะคะ มันเข้ามาตั้งแต่วันที่1ตั้งแต่ เดือนมีนาคมเหมือนกันนะคะ16งวดรวดถ้าท่านผู้ชม ท่านไหนชอบคิดชอบคำนวณลองกลับไปคำนวณดูนะคะว่ามันเป็นจริงตามที่ดิฉันพูดหรือไม่นะคะสำหรับสูตรนี้ สำหรับสูตรนี้ก็เข้าดีนะคะยังไม่เคยหลุดนะคะถ้าตั้งแต่วัน ที่16 มีนาคมนะคะ มีนาคมนี้ก็คือมีนาคม ของปีที่แล้วนะคะก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะเดินดีมาตลอดนะคะก็เข้าต่อเนื่องจนถึง16งวดนะคะงวดล่าสุดก็คือวันที่17 มกราคมมันก็เข้าจริงๆนะคะก็จะมีหลายงวดที่มันเข้าครบทั้ง2ตัวนะคะแต่ว่าอันนี้เราเน้นที่หลักหน่วยบนเท่านั้นค่ะ สำหรับสูตรนี้16งวดอีกสูตรที่2นะคะสูตรที่2สูตรนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่1มีนาคม62นะคะก็เดินดีต่อเนื่องนะคะเดินดีมาเรื่อยๆ19งวดนะคะ19งวดแล้วก็ มันก็ไม่เคยหลุดนะคะ19งวดนี้ต่อเนื่องเลยนะคะเลขเด่น6ตัว ก็ ถึงแม้ว่ามันจะเลขเด่นเยอะนะคะแต่ถ้าเรามีหลายสูตรที่มันแม่นๆเราก็เอามาชนกันนะคะก็ตัดให้มันเหลือน้อยลงได้นะคะ สูตรที่มันเดินดีแล้วก็ยังไม่เคยหลุด ถ้ามันเดินต่อเราก็สามารถมาตัดให้มันเหลือน้อยลงหรือถึงแม้ว่ามันจะไม่มีสูตรที่3ตัวนี้มันเหลือ2สูตรนี้มันถ้าเลขเด่นอยู่4ตัวมันก็ถือว่าถ้ามันเข้ามันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะคุ้มพอสมควรนะคะถ้าใครยังไม่มีตัวที่เล่นก็เราเหลือเลขอยู่4ตัวมันก็ยังดีกว่า เราจับมั่วนะคะถ้าเรามีเล่นแบบมีแนวทางเล่นแบบ มีแบบแผนสักหน่อยได้วางแผนได้ แนวทางไว้นะคะเราก็จะ ดูมีความมั่นใจมากกว่าตัวที่เราเล่นแบบสเปะสปะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เพราะว่าสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันนะคะไม่มีใครทราบว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดทุกอย่างพูดไปตามสูตรทุกอย่างพูดไปตามตัวเลขที่เคยเกิดขึ้นแล้วในงวดก่อนๆนำมาเข้าสูตรเพื่อที่จะหาความน่าจะเป็นของงวดที่จะถึงนี้นะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีและเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะคะ สวัสดีค่ะ